ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเจ๊นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะคุณผู้ชม เมื่อวานแอด เอ่อยุ่งทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชมเลยไม่ได้มาลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ วันนี้ก็มา เย็นอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็ ลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะวันนี้ แนวทางเกี่ยวกับ ตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนเนาะคุณผู้ชมก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะคะคุณผู้ชมเลขที่ไม่น่าลงทุนเนาะเพราะว่า งวดที่ผ่านมานะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนที่เราลงให้เนาะก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็อาจจะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดู กันช้านิดนึงเนาะ มากันซะเย็นเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้ก็ยุ่งทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานก็ไปซื้อ อุปกรณ์ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในห้องครัวเนาะ ก็เมื่อวานเราไปดูสุขภัณฑ์ห้องน้ำกับห้องครัวที่ ดูโฮมกับโฮมโปรนะคะคุณผู้ชม ก็ไปดูมาครึ่งวันเต็มๆเลยนะคะคุณผู้ชมกลับมาก็เย็นแล้วเนาะ ก็ไม่มีเวลาลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เลยนะคะเพราะว่าตอนเย็นแอดก็ต้องไปทำงานที่ร้านต่ออีกนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่ตรงที่ก่อสร้างบ้านเนาะคุณผู้ชม <coughs> ตอนนี้ในห้องน้ำนะคะช่างเขาก็ปูกระเบื้องอะไรอ๋อใกล้จะแล้วนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะอ่าห้องโถงค่ะคุณผู้ชมห้องโถงห้องรับแขกนะคะ ก็ ช่างก็ปูวันนี้นะคะคุณผู้ชม อ่า แล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเนาะแต่ก็ถือว่าไปได้ เยอะอยู่นะคะ กระเบื้องห้องโถงของเรานะคะคุณผู้ชมก็เป็นสีขาวนะคะ ฝนตกเด้อคุณผู้ชมอาจจะมีเสียงฝนรบกวนกันบ้างนะคะ วันนี้ฝนตกตอนช่วงเย็นค่ะ ก็ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วค่ะคุณผู้ชมฝนตก เดี๋ยวมาดูแนวทางกันเนาะคุณผู้ชม แนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะคะก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางดูเนาะ งวดเก่ากับงวดใหม่นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขไม่น่าลงทุนนะคะ ก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เลขไม่น่าลงทุนก็ก็คือเลขดับนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าจะดับเฉพาะตัวตรงเท่านั้นนะคะ ตัวกลับ มาได้ค่ะ คุณผู้ชม กรณีของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะ ข้างบนก็ หก สี่ เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง สอง สาม ห้า สี่ แปด และ ห้า หนึ่ง ค่ะ ข้างล่างนะคะ เจ็ด หก แปด เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ และ หก สาม นะคะ ไม่น่าลงทุนเฉพาะตัวตรงเท่านั้นนะคะ ตัวกลับเราสามารถที่จะลงทุนได้ค่ะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะ คุณผู้ชมหนึ่งปีก็ หลุด น้อยค่ะ หลุดอ่าไม่เกินสามครั้งค่ะ คุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนหนึ่งปีหลุดไม่เกินสามหนค่ะ ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะคุณผู้ชม ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบเลขไม่น่าลงทุนนะคะ หรือเลขไม่น่าลงทุนมันไปชนกับชุดเด่นเนาะเราก็เลือกให้เขาเป็นชุดเด่นไปนะคะ เลขไม่น่าลงทุนเราสามารถที่จะลงทุนได้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเรารักเราชอบเนาะ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะคุณผู้ชมก็เอาอยู่ค่ะเลขไม่น่าลงทุนนะคะ ไม่มาทั้งตัวตรงและก็ตัวกลับนะคะ แล้วก็งวดใหม่นะคะคุณผู้ชมก็ตามนี้เนาะที่ลงให้นะคะคุณผู้ชมก็ ดูเป็นแนวทางค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะลงแนวทางเลขวิ่ง แม่ลอยให้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะ สองตัวเข้าหนึ่งตัวนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เลขวิ่งของแม่ลอยเนาะตามสถิติที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมก็ หลุดน้อยค่ะคุณผู้ชม โอกาสที่จะมาสูงค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลงให้นะคะเลขวิ่งของแม่ลอยเนาะคลิปนี้ก็เอาเลขที่ไม่น่าลงทุน นะคะเอาไปเป็นแนวทางกันก่อนเนาะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู ข้างหลังบ้านกันนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ช่างเขาก็กำลังจะปูห้องครัวค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ใกล้เกือบจะเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่แล้วเนาะ ตรงด้านด้านหลังบ้านนะคะเราก็เริ่มปลูกพวกต้นไม้อะไรเพิ่มนะคะคุณผู้ชม ปลูกพวกไอ้ผักสวนครัวนะคะก็จะมีพวกข่าตะไคร้นะคะคุณผู้ชมเริ่มปลูกบ้างแล้วค่ะ ตะไคร้เราก็ขุดมาจากทางต้นกอไผ่ทางด้าน ทางด้านฝั่งข้างๆบ้านเนาะคุณผู้ชมที่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูเมื่อ วันก่อนเนาะ เพราะว่าเราปลูกตะไคร้ไว้ตรงนู้นเยอะค่ะ เราก็ไปขุดมานะคะเอามาปลูก ตรงหลังบ้านนะคะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองเนาะเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูแนวทางกันอีกรอบหนึ่งเนาะคุณผู้ชม แนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะคะ เลขไม่น่าลงทุนก็คือเลขดับนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า แนวทางที่เราลงให้อันนี้เนาะมันจะดับเฉพาะตัวตรงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ตัวกลับไม่ดับนะคะตัวกลับสามารถที่จะมาได้ค่ะ ดับเฉพาะตัวตรงเท่านั้นตัวกลับสามารถที่จะมาได้นะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูเนาะคุณผู้ชมเลขไม่น่าลงทุนนะคะ งวดเก่ากับงวดใหม่ค่ะ
ไอ้นี่เสน่ห์เวียบันไดเวียมาบานตัว
เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคุณผู้ชม เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ